ค่ะสำหรับกระเป๋าทรงนี้นะคะจะมี2ไซส์นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ เดี๋ยวนุ่นให้ดูเทียบไซส์ นี่นะคะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้นะคะเขาก็จะมาแบบสะพายข้างได้อย่างเดียวนะคะ ส่วนตัวนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเขาก็จะมีสายสะพายข้างให้นะ ด้านในเขาก็เป็นเหมือนตัวใหญ่เลยนะคะ เป็นช่องฝั่งนี้นะคะ2ช่องนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นช่องซิป เดี๋ยวนุ่นให้ดูตรงกลางนะ อ่ะ นี่นะคะ ตรงกลางเขาก็จะเป็นช่องซิปแบบนี้นะคะ ไม่มีช่องเล็ก ไม่มีช่องอะไรนะคะ เป็นช่องซิปโล่งๆเลย ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือลูกค้าสามารถถือได้นะคะ ถือเขาก็จะใบประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะ ถือได้นะคะ ถือได้ประมาณนี้แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากสะพายข้างนะคะ สายเขาสามารถถอดออกได้นะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ ตัวสายสะพายข้างของเขาก็จะเป็นสายหนังสีดำนะคะ นี่นะคะสะพายแล้วเดี๋ยวสะพายให้ดู สายเขาปรับระดับได้นะคะ ข้างหลังสะพายเราก็ประมาณนี้นะ นี่นะคะ คือใบเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ใส่ของได้ใส่สะดวก ตรงนี้หูเขายังตั้งๆอยู่เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งหูเขาก็จะ นิ่มลงมานะคะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนขนาดของใบนี้เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ